เฮ้ย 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 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RESdevCH Channel กันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาทำการแกะกล่อง Xiaomi สิบสาม ที นั่นเองนะฮะโดยตอนนี้นะครับตัวมือถือได้อยู่ในมือผมแล้วนะฮะแล้วก็แบบใหม่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการกรีดเอาพลาสติกออกกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็จะได้ดูเห็นชัดๆกันเลยดีกว่าว่า Xiaomi สิบสาม ที มีอะไรดีบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะฮะทำการกรีดกล่องออกไป นี่นะฮะโอเค นี่นะครับโอ้โห ตอนนี้นะฮะเราก็จะได้เห็นนะครับ Xiaomi สิบสาม ที นั่นเองนะฮะนี่ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับมีตา Xiaomi สีเทาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะเห็นไหม มันจะสะท้อนกับไฟหน่อยนะครับนี่แล้วก็มีคำว่า Xiaomi สิบสาม ที นะครับ CO-ENGINEERED with leica เห็นไหมครับตรงนี้นะตรง Xiaomi สิบสาม ที นะก็จะสะท้อนแบบนี้นั่นเองนะครับเป็นตัวสีเทานะครับผมแล้วก็ CO-ENGINEERED with leica ก็คือ Leica ยังอยู่นะครับเหมือนรุ่นพี่ของมันก็คือ Xiaomi สิบสาม และ Xiaomi สิบสาม Pro นั่นเองนะฮะก็คือยังมี Leica อยู่นั่นเองนะฮะที่เป็นกล้องนะครับผมและด้านล่างนะครับเขาก็จะเขียนว่า ห้าจี นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็รองรับ ห้าจี ด้วยนั่นเองนะครับนี่กล่องก็จะขาวๆหรูๆแบบนี้เลยนะฮะถ้าเอียงแล้วจะเห็นชัดเห็นไหมครับว่ามีตาเซียวเอ่อมีตาหมีนะครับผมมี Xiaomi สิบสาม ที นะครับมี Leica นะครับเด่นชัดที่สุดตรงหน้ากล่องเลยนะฮะด้านข้างฝั่งนี้นะครับเขาก็จะเขียนว่า Xiaomi สิบสาม ที with your favorite Google App นั่นเองนะฮะก็คือตัวนี้นะครับสามารถใช้ Google Play Store ได้นั่นเองนะครับผมส่วนด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะเขียนว่า Google App เหมือนกันนะครับผม ด้านล่างนะครับเขาก็จะเขียนว่าตัวนี้นะครับเป็น Xiaomi สิบสาม ที นะครับเป็นสี Metal Green นั่นเองนะครับแรมขนาด สิบสอง กิกะไบต์ ROM หรือ Storage ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นั่นเองนะฮะแต่ตรงนี้นะครับเขาเขียนเป็นภาษาไทยแล้วนะว่าในบรรจุภัณฑ์นะครับประกอบด้วยโทรศัพท์มือถือสาย ยู เอส บี Type C นะครับเข็มถอดซิมเคสป้องกันแล้วก็คู่มือการใช้งานใบรับประกันเป็นภาษาไทยเลยนะครับแล้วก็มีวันเดือนปีที่ผลิตนะครับยี่สิบเดือนแปดปีสองสามนั่นเองนะฮะโอ้ยมีเขียนแบบนี้เลยนะเป็นภาษาไทยนะครับผมด้านหลังนะครับเราก็จะพบกับความอลังการนะครับของ ตรานะครับนี่เป็นตราของกสทชนั่นเองนะครับ Class B แบบนี้เลยนะ Class B เป็นอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้านะครับอย่างเช่นมือถือจะเป็น Class B นะไม่ใช่คุณภาพหรือเกรดนั่นเองนะครับผมก็จะเขียนว่าตัวนี้นะครับเป็น Xiaomi สิบสาม ที นั่นเองนะครับแล้วก็มีข้อมูลต่างๆว่าประเทศผลิตที่ไหนอะไรยังไงนะครับมีให้หมดนะครับตรงนี้นะมีคำเตือนมีอะไรอย่างนี้นะครับผมยิ่งใหญ่มากๆนะปกติเนี่ยจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะแต่รุ่นใหม่ๆเขาทำได้ใหญ่มากเลยนะครับหลังจากที่เราได้ทำการดูรอบๆกล่องไปแล้วเราก็มาดูข้างในกันดีกว่านะครับแกะออกมานะครับสิ่งแรกที่พบนะครับนั่นก็คือกล่องสีขาวที่เขียนว่า Xiaomi นะครับตัวนี้ก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับแน่นอนอยู่ตรงนี้นะครับเข็มจิ้มซิมมีให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับผม warranty card นะครับผมแล้วก็เคสนะครับผมนี่เป็นเคสใสนะครับเคสยางนะครับผมก็ทุกตัวของ Xiaomi ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับต่อมาด้านในเราจะพบกับมือถือแต่เรายังไม่ดูนะครับเราไปดูของข้างในก่อนดีกว่านะครับของข้างในจะมีอะไรอีกนะครับก็จะมีตัวสายชาร์จนะครับผมเป็น Type C นะนี่สีส้มเห็นไหมสายชาร์จ Type C หนึ่งเส้นนะครับผมแล้วก็เฮ้ย ไม่นะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ อยู่ไหนอะไรหายไป อะแดปเตอร์ไปไหน ตอนนี้นะครับผมแกะกล่องออกมายังงงเลยนะครับ Xiaomi สิบสาม ที นะครับมีแต่สายชาร์จ Type C ให้แบบนี้หนึ่งเส้นนะครับแต่ไม่มีอะแดปเตอร์ให้นะผมไม่รู้ว่าเครื่องที่ผมได้มานะครับเขาเอาออกหรือยังไงนะครับแต่ว่าไม่มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับผมเฮ้ยอันนี้แปลกใจแปลกใจมาก ไม่เป็นไรผมมีเยอะนะครับโอเคก็คือไม่มีตัวอะแดปเตอร์ให้นะครับผมเอออันนี้ผมแปลกใจจริงๆก็ไม่เป็นไรนะผมมีอยู่แล้วนะครับผมเออผมไม่รู้ว่า ถ้าเกิดเขาทำขายจริงเขาจะมีออกมาหรือเปล่าไม่รู้นะเออตอนที่เอาเข้ามาไทยแล้วอะนะครับ อ่ะแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับไม่มีตัวอะแดปเตอร์มาให้นะครับผมโอเคมาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับและนี่ก็คือ Xiaomi สิบสาม ที นั่นเองนะฮะเห็นไหม Xiaomi สิบสาม ที นะครับ CO-ENGINEERED with leica นั่นเองนะครับมีตา Xiaomi อยู่ตรงนี้นะมาดูสเปคคร่าวๆก่อนเลยนะครับตัวนี้นะมาพร้อมกับเลนส์นะครับที่ถูกจูนนะครับด้วย Leica Professional Camera System นั่นเองนะครับแล้วก็ตัว Power by หกสิบเจ็ด Turbo Charge นะครับผมก็คือรองรับการชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบแปด นะครับผมนี่แต่เขามีดอกจันไว้นะเออไม่ใช่เอาไว้จุ่มน้ำนะครับผมกันน้ำกันฝุ่นก็คือมีเพื่อให้กันนะครับป้องกันละอองน้ำหรือเหตุที่ไม่คาดฝันนะครับอย่าไปจุ่มน้ำนะอืมอันนั้นคือไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับผมต่อด้วยตัวนี้นะครับจอ AMOLED เป็น Crystal Less นะครับ หนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์โอ้อย่างก็จอเล่นเกมเลยนะครับ จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นชิป flagship นะครับ สี่ นาโนเมตร processor นั่นเองนะครับ เออ อันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะว่าเขาจะใช้ชิปอะไรนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นกล้องนะครับ มีอยู่ สาม ตัวนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม แล้วก็ตัวแฟลชนะครับ มีตาตีตา Leica อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอกกันเลยดีกว่า จะได้เห็นตัวเครื่องชัดๆนะครับ กับสี Metal Green นั่นเองนะครับ โอเค แกะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นตัวเครื่องนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สี Metal Green นะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้ เดี๋ยวผมขอเอานี้ออกก่อน และนี่ก็คือ Xiaomi สิบสาม ที สี Metal Green นั่นเองนะครับ สีก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ ออกเขียวๆ เรียกว่าสีมิ้นท์อ่อนหรือยังไงนะเออสีจะเป็นแนวๆนั้นนะครับ ดูนะ สีจะเป็นแบบนี้นะครับ ออกมิ้นมิ้นอ่อนๆนะครับ อ่า เห็นไหม สีแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ ตัวด้านบนก็เป็นกล้องนะครับ ที่มีตีตา Leica มีกล้อง สาม ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวตอนรีวิวผมจะมาบอกว่าตัวกล้องนะครับมีอะไรบ้างนะ โดยตัวกล้องนะครับจะมี สาม ตัวแบบนี้เลยนะ ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องหลักนะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็ f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับผม ต่อด้วยตัว เลนส์ telephoto นะครับ มีความละเอียด สิบ ล้านนะครับผม แล้วก็ตัวเลนส์ ultra wide เนี่ยความละเอียด สิบสอง ล้านนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นสเปคของตัว Xiaomi สิบสาม ที นั่นเองนะครับ เป็นรุ่นน้องของ Xiaomi สิบสาม นั่นเองนะครับผมก็มี สาม เลนส์แบบนี้เลยนะ สาม กล้องกล้อง สาม ตัวนะครับผม แล้วก็เป็นแฟลชนะ อ่า ตัวกล้องนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะไม่ได้ขึ้นตรงเป็นสี่เหลี่ยมนะ แต่มันจะเป็นเนินๆแบบเฉียงเฉียงอ่ะ เห็นไหม เห็นไหมว่ามันเฉียงเฉียงอ่ะ เออ สวยดีนะ อ่า ทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ก็จะนูนขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power นะครับ กดตรงนี้นะ แล้วก็ด้านหน้านะครับ กล้องนะครับ กล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ นี่ เป็นจุดนะครับผม เป็นกล้องรูอยู่ตรงกลางจอนะครับผม ด้านล่างนะครับก็จะเป็นลำโพงนะครับ แล้วก็รูชาร์จเป็น Type C นะครับ เห็นไหมแล้วก็เป็นที่เสียบซิมที่ใส่ซิมการ์ดนั่นเองนะครับ อยู่ด้านล่างนะ ด้านข้างฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยเรียบๆนะครับผม ด้านบนนะครับก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นลำโพงนะ ลำโพงอีกตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็มี ไอ อาร์ แล้วก็มีไมค์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำการเปิดเครื่องกันดีกว่านะครับ กดเปิด แต่เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ ตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็คือ จะอยู่ตรงตรงด้านหน้าตรงนี้เนาะ อ่า จะอยู่ใต้จอนะครับ เพราะว่าด้านข้างไม่น่าจะใช่นะครับ โอเค หลังจากเปิดเครื่องนะครับผม เราก็มาตั้งค่าก่อนนะครับ เปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ มีภาษาไทยไหมนะครับ ขายไทยมีไทยแน่นอนนะครับ บอกไว้เลยนะ เจอไหมเจอนี่นะครับ มีภาษาไทยนะครับ มีภาษาไทยให้ใช้นะครับ ก็แตะมันก็เปลี่ยนภาษาไทยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะเอา default นะครับ ก็ เป็น ยู เอส ยู เค ก็ได้นะครับผมแล้วกดถัดไปนะเห็นไหม กดถัดไปนะครับ แล้วก็เลือกประเทศนะครับ มีประเทศไทยนะครับ กดถัดไปนะครับ โอเค user agreement นะครับ กดถัดไป skip check sim นะครับ skip ไปก่อนนะครับ มีอ่าเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้เขาเขียนว่า activate eSIM นะครับ เห็นไหมครับ ปกตินะครับเราจะมี SIM card นะครับผมที่เป็นเอ่อ physical นะครับที่จับต้องได้นะ กับ eSIM นะครับ ก็คือสามารถให้ operator นะครับ พวก เอ ไอ เอส ดี dtac TrueMove นะครับทำให้ได้นะครับ เป็นแบบ eSIM นะครับ ฝังไว้ในเครื่องได้ด้วยนะ อืม ถัดไปนะครับ เดี๋ยว Wi-Fi ไว้ต่อที่หลังนะครับ อันนี้อยากจะให้ทุกคนเห็นตอนเข้าไปในเครื่องเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็จะ sense หรือไม่ sense อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตั้งค่าไปนะครับ อ่า เราจะใช้ Fingerprint ในการสแกนเข้านะครับ ใส่เข้าไป โอเค ตั้งค่า PIN ก่อนครับ ก่อนที่จะใส่สแกนนิ้วได้นะ Got it โอเค นะครับทำการสแกนนิ้วนะครับ ที่สแกนนิ้วอยู่ได้ใต้จอนะครับ แล้วก็สแกนไป แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไวหรือเปล่าไวหรือไม่นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคอันนี้ถัดไปก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยตั้งค่าที่หลังได้นะฮะ เราจะมีแอป Drawer ไหมนะครับ ผมไม่เอานะครับ อันนี้ก็รอสักครู่นะ ไม่นานไม่นานนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ มาพร้อมกับ M I U I นะครับเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ แล้วก็ Android น่าจะเป็น สิบสาม อยู่แล้วแหละนะครับ เพราะว่าตัวใหม่นะครับแจ็ค สามจุดห้า ไม่มีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นของ Xiaomi นะครับ จะไม่มีแจ็ค สามจุดห้า นะ แต่ Redmi จะมีนะครับ โอเค Setup Complete นะครับผม เรียบร้อยนะครับ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับนี่โอเคครับผม ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับ Xiaomi สิบสาม ที นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูตรงกล้องกันดีกว่านะครับ โอเค นี่นะครับ เห็นไหม select style นะครับ มี Leica นะครับ นี่เป็น Leica Vibrant นะครับผม ก็เลือกได้นะครับ เป็น Authentic นะครับ ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าจะจะให้เป็นแบบ Leica Leica นะครับ นี่เลย ผมแนะนำตัวนี้เลยนะฮะ Leica Authentic นะครับ นี่กดเข้าไปนะครับ use Leica Authentic นะครับ เขาบอกว่า swipe down to open menu นะครับ นี่ เราก็จะเห็นเมนูนะครับ เห็นไหมอ่าโอเค ลองถ่ายดูก่อน นี่นะครับ เห็นไหม ยังไม่มีตา Leica ถูกต้องไหมเราก็ไปตั้งค่าก่อน เราเวลาเราจะตั้งลายน้ำนะ เพราะตอนเมื่อกี้นี้เราถ่ายเราก็ยังไม่เห็นลายน้ำถูกต้องไหมเลื่อนลงมานะครับ เห็นคำว่า watermark ไหมกด watermark นะครับผม นี่ แล้วกดถ่าย แชะ นี่เราก็จะเห็น Xiaomi Leica แบบนี้ Xiaomi สิบสาม ที Leica นะครับ แต่มันสามารถตั้งได้อีกนะว่าจะเป็นแบบ regular หรือ Leica นะครับเน่จัดไปแบบ Leica ไปเลยนะครับ อ่า แชะ นี่นะครับ เขาก็จะตีตา Leica แบบนี้เลยเห็นไหม อ่าก็สวยไปอีกแบบนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้การสำหรับคลิปแกะกล่องนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องมาสามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ RESdevCH Channel สวัสดีครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวต่อไป สวัสดีครับ